สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จ้าพี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ของวันที่เก้านะคะ พี่น้องจ๋าก่อนจะไปชมเราก็จะมาสรุปของวันที่แปดกันก่อนนะคะ มาดูผลกันนะคะพี่น้องจ๋าอ่าพิเศษบนออกหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เนาะหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดน้องหวึงก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าอันนี้ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าศูนย์ก็มาเนาะ อ่าปกติบนออกหกหกแล้วก็ล่างสี่สามนะคะ พี่น้องจ๋าหกหกน้องหวึงก็หลุดค่ะพี่น้องจ๋าอ่าสี่สาม สี่สามมาตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ อ่าส่วน วี ไอ พี นะคะ พี่น้องจ๋าส่วน วี ไอ พี ออกห้าสี่ อ่าห้าสี่มีเฉพาะในตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็เข้าเด่นสี่เนาะ อ่าแต่ว่าน้องหวึงเจาะไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋าห้าสี่สี่ห้าก็ไม่เข้านะคะอ่า วี ไอ พี ล่างออกเก้าสาม เก้าสามก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปแล้วฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าปกติคู่เดียวนะคะ เข้าคู่เดียวสี่สามตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่เก้าจ้า วันที่เก้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ ฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ อ่า ตัวเลขก็จะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะทำไปตามสูตรนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าตัวเลขอาจจะหลายบางท่านออกว่าจะหลายตัวนะก็เลือกเอาตัวที่ชอบนะคะ น้องหวึงบอกไว้ก่อนนะคะน้องหวึงมีสี่สูตรนะคะ พี่น้องจ๋าเลือกสูตรที่ชอบนะคะ แล้วก็ตัวที่ชอบนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ พี่น้องจ๋าชอบสูตรไหนก็เน้นสูตรนั้นนะคะ อ่า ฮานอยสูตรหนึ่งวันนี้นะคะ น้องหวึงก็จะให้เด่นที่สองกับห้านะคะ เด่นที่สองกับห้าอ่าสายวิ่งสายรูดด้วยนะคะ สองก็จะมีสองศูนย์นะคะสองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้านะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนห้านะคะห้าก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสามนะคะ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะอ่าถ้าใครชอบเหมือนน้องหวึงก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าชอบไม่เหมือนกันก็เลือกเอาตัวที่ชอบนะคะ เพราะว่ามันมีหลายตัวนะคะ พี่น้องจ๋าเลือกตัวที่ตัวเองชอบนะคะอ่ามาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงชอบสองห้านะคะ ที่เป็นสองนะคะ แล้วก็สองเก้าค่ะ พี่น้องจ๋าส่วนห้านะคะ น้องหวึงชอบห้าสามนะคะ แล้วก็ห้าเจ็ดอ่าใครชอบเหมือนกันก็ดูไว้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าเลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับด้วยนะคะอ่าตารางกำลังวันน้องหวึงก็จะมีเก้ามีห้ามีหนึ่งมีสองนะคะ ถ้าใครไม่ชอบที่น้องหวึงจับก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเสร็จแล้วนะคะอ่าใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้าไม่ว่ากันนะคะอ่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนครั้งต่อไปเนาะคลิปต่อไปอ่าสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ